สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอมชนทิชา วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆของน้องแอม น้องสาวน่ารักของเรานะครับ น้องแอมชนทิชา กับการตามหาผลไม้ป่าที่แอดคิดว่าบางคนอาจจะรู้จักผลไม้ชนิดนี้เป็นอย่างดี เพราะผลไม้ชนิดนี้สามารถเก็บกินได้เฉพาะช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ ซึ่งมันเป็นโมเมนต์น่ารักของสาวน้อยของเราน้องแอมชนทิชานี่แหละครับ ซึ่งการจะเด็ดผลไม้ชนิดนี้จะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะลูกเล็กและลำต้นมีหนามด้วยนะครับ ผลไม้ชนิดนี้ก็คือ หมากเล็บแมวนะครับ ที่น้องแอมชนทิชาของเราชอบมากเลยทีเดียวครับ ดูจากภาพในการรับประทานนะครับ
อยากบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยนะครับ
หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆของน้องแอมชนทิชาก็สามารถติดตามได้ภายในช่องของเรา เราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันนะครับ สวัสดีครับ